สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตสิทธิพร พูลสวัสดิ์ในรายการ OKMD Family ครับ โลกทุกวันนี้นะครับเราต้องอยู่กับกระแส Metaverse รวมถึงการถูกไล่ต้อนจากการเป็น Digital Transformation แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้ย่อมต้องส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราครับ สิ่งเหล่านี้ครับล้วนเป็นการบ้านแสนโหดกระโจดแสนหินสำหรับผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้า หรือแม้กระทั่งคนให้บริการนะครับที่ต้องเจอกับการตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย พฤติกรรมการตัดสินใจ หรือคู่แข่งที่กรูเข้ามาจากทุกทิศทุกทางครับ แน่นอนครับ เมื่อการตลาดเปลี่ยนแปลงไป ผู้บริโภคก็จะเปลี่ยนไป Positioning ต่างๆ ที่เราวางไว้ในตอนแรก อาจจะไม่ใช่การตอบโจทย์สำหรับเราทุกวันนี้ การวางตำแหน่งใหม่ หรือที่เรียกว่า Repositioning จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันอย่างมากในทุกวันนี้ ถึงขนาดบางองค์กรนะครับ ถูกบังคับให้ทำ Repositioning วันนี้เราลองมาทำความรู้จักกับ Repositioning กันครับ หากเราจะพูดให้เป็นวิชาการนิดนึงนะครับ กลยุทธ์การตลาดเรามักจะใช้คำว่า STP Marketing นะครับ ซึ่งก็คือการ segmentation นะครับ การ targeting แล้วก็ positioning ก็คือเป็นเรื่องของการแบ่งกลุ่มตลาดนะครับ เป็นเรื่องของการคัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เป็นเรื่องของการวางตำแหน่งแบรนด์ของเราให้ถูกต้อง การ positioning นะครับก็คือการกำหนดตำแหน่งของสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นการแย่งชิงนะครับ ความเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าไม่ใช่แค่พื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นการตลาดเหล่านี้จึงเป็นเรื่องของการจดจำแบรนด์ เป็นเรื่องของการเลือกแบรนด์นะครับ แล้วก็การรับรู้แบรนด์ที่อยู่ในใจของลูกค้า มีคำพูดง่ายๆครับของคุณแจ็ค เทราต์ซึ่งเป็นนักการตลาดระดับโลก แล้วก็เป็นเจ้าของแนวคิด positioning ต่างๆ มากมายนะครับ ได้เปรียบเทียบคำว่า repositioning ได้ง่ายมากครับ เขาบอกว่าเปรียบเสมือนการแปะป้ายให้กับตัวเรา เพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเรารู้ว่าเราคือใคร แล้วก็จดจำเราได้ครับ คราวนี้คำถามต่อมาครับว่าแล้วเราจะ repositioning ตัวเองเมื่อไหร่นะครับ ตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุดคงหนีไม่พ้นกับเมื่อยอดขายหรือผู้ใช้บริการของเราชะลอตัวลงนะครับ หรือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าประจำของเราเริ่มหายหน้าหายตาไป รวมไปถึงนะครับสภาพการตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป สภาพการแข่งขันในตลาดที่เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับ คู่แข่งต่างๆ ในองค์กรเริ่มเปลี่ยนไปอยู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเรา การปรับตัวขององค์กรหรือการให้บริการนะครับ รวมถึงการปรับกลุ่มเป้าหมาย จากผู้สูงวัยเป็นกลุ่มวัยรุ่น หรือกลุ่มวัยรุ่นเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มมากขึ้น รวมถึงเมื่อแบรนด์ของเราเนี่ยเริ่มไม่โดดเด่นในตลาด สิ่งเหล่านี้ครับล้วนเป็นสัญญาณที่ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนตำแหน่งของเรา หรือที่เรียกว่า repositioning สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอยก case study repositioning ที่น่าสนใจสัก 3 เคสครับ อย่างเคสแรกนะครับจะเป็นเคสของแบรนด์หลุยส์วิกตองครับอย่างที่ทุกคนรู้จักนะครับก็จะเป็นแบรนด์เครื่องหนังสุดหรูสัญชาติฝรั่งเศสนะครับด้วยเอกลักษณ์นะครับที่เป็นลายโมโนแกรมสีน้ำตาลนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เนี้ยก็จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานคนมีอายุแล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้สูง ดังนั้นนะครับเมื่อหลุยส์วิกตองต้องการจะขยายฐานลูกค้าไปสู่กลุ่มผู้มีอายุน้อยแต่มีรายได้สูงที่มีศักยภาพ เขาจึงได้เลือกร่วมมือกับแบรนด์ Supreme นะครับเป็นแบรนด์ streetwear นะครับของฝั่งอเมริกาที่มีกลุ่มฐานลูกค้าจะเป็นกลุ่มผู้มีอายุน้อยนะครับและในปี 2017 จึงเกิดคอลเลกชันใหม่นะครับที่รวมตัวกันแล้วเป็น Talk of the Town ไปทั่วโลกเลย รวมถึงในประเทศไทยที่เกิดปรากฏการณ์ห้างดังในหลายๆห้างเกิดห้างแตกกันเลยทีเดียวครับซึ่งกลยุทธ์การ co-brand เนี่ยครับทำให้เกิดการขยายฐานลูกค้าของผลิตภัณฑ์หลุยส์วิกตองได้เป็นอย่างดีไปสู่กลุ่มผู้มีอายุน้อยแล้วเนี่ยครับยังคงอัตลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์หลุยส์วิกตองที่เป็นแบรนด์หลักไว้ได้เป็นอย่างดีครับ และอย่างในเคสที่2นะครับซึ่งเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเคสคลาสสิกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้จากบทความน่าสนใจของแบรนด์เอดออนไลน์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ positioning แล้วก็ repositioning ได้พูดถึงเคสนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับในอดีตเนี่ยตลาดน้ำยาบ้วนปากของบ้านเราเนี่ยมีการแข่งขันที่ไม่มากนะครับมีแบรนด์ไม่มากเหมือนในปัจจุบันก็จะมีแบรนด์ลิสเตอรีนนี่แหละครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำยาบ้วนปากแบรนด์นำของตลาดนะครับซึ่งแบรนด์นี้จะเน้นจุดเด่นคือการกำจัดแบคทีเรียนะครับแล้วก็ระงับช่องปากแต่มีรสชาติที่ค่อนข้างรุนแรงครับต่อมานะครับได้มีแบรนด์คู่แข่งใหม่เข้ามาในตลาดนะครับโดยเลือกกลยุทธ์ในการโจมตีจุดเด่นของคู่แข่งที่มีอยู่เดิมนะครับโดยเน้นว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยไม่ควรผสมแอลกอฮอล์นะครับรสชาติก็จะไม่มีความร้อนแรงเป็นการเปลี่ยนแนวคิดผู้บริโภคไปเลยนะครับโดยให้หันมาใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีรสชาติที่อ่อนโยนกว่าจนแบรนด์หลักอย่างลิสเตอรีนซึ่งเป็นผู้นำในตลาดในตอนนั้นนะครับต้องออกมา repositioning แบรนด์ตัวเองเลยโดยการออกแคมเปญสื่อสารครับโดยหยิบผลการรับรองของทันตแพทย์ขึ้นมาครับโดยพบว่าความรุนแรงของน้ำยาบ้วนปากเนี่ยสามารถทำลายฆ่าเชื้อโรคได้แต่ไม่ทำลายเยื่อบุช่องปากครับและในขณะเดียวกันก็มีการออกสินค้าตัวใหม่ซึ่งมีรสชาติที่อ่อนโยนกว่าในการรักษาฐานลูกค้านี้ไว้แล้วก็ยังคงแบรนด์หลักเอาไว้ด้วยครับจะเห็นว่าเมื่อคู่แข่งมีการปรับตัวพฤติกรรมของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงไปการปรับสินค้าและบริการรวมถึงการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งมีความจำเป็นครับซึ่งจะรักษาฐานของผลิตภัณฑ์เราให้อยู่ยั่งยืนครับ และเคสที่ 3 เคสสุดท้ายเนี่ยครับจะเป็นเรื่องของการ repositioning แบรนด์นะครับที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 60 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นไวรัลโด่งดังไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเสื้อของห่านคู่ครับที่ปลุกกระแสของคนธรรมดานะครับจนกลายเป็นไวรัลโด่งดังไปในโลกออนไลน์ในทุกวันนี้ครับจนกลายเป็นปรากฏการณ์นะครับลูกโซ่ที่หลายๆแบรนด์นะครับมีการใช้กระแสของคนธรรมดาออกมาสื่อสารกับลูกค้าทางโลกออนไลน์นะครับ โดยห่านคู่เนี่ยได้เน้นย้ำถึงความเป็นคนธรรมดานะครับเป็นกลุ่มลูกค้าหลักที่ใช้เสื้อห่านคู่ที่ไม่ใช่กลุ่มผู้มีรายได้สูง และก็ไม่ใช่กลุ่มของวัยรุ่นที่นำแฟชั่นนะครับแต่ตอกย้ำความเป็นคนธรรมดาของแบรนด์นะครับอยู่ง่ายอยู่ทน ไม่ต้องดูแลมาก แล้วก็เป็นตัวเองได้เสมอครับจะเห็นว่าเคสของห่านคู่เนี่ยนะครับเป็นการเลือกของการตอกย้ำโฟกัสนะครับไปที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจริงๆของห่านคู่ ถึงแม้ว่าพฤติกรรมในทุกวันนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงไปมีการซื้อสินค้าผ่านโลกออนไลน์ต่างๆ หรือมีคู่แข่งรายใหญ่ที่เป็น fast fashion จากต่างประเทศมาห่านคู่จึงเลือกนะครับว่าที่จะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าชนชั้นกลางนะครับถึงชั้นล่างที่โตขึ้นมาเป็นวัยทำงาน แล้วก็เคยใช้สินค้ามา เป็นการ repositioning ค้นหากลุ่มลูกค้าที่แท้จริงในปัจจุบันครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วเลือกที่จะสื่อสารไปให้ตรงจุดครับอย่างที่ผมยกเคสทั้ง 3 เคสมาในวันนี้นะครับก็จะสามารถสรุปได้ว่าอย่างเคสแรกเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นผู้นำตลาดเนี่ยแต่ถ้าเราต้องการที่จะขยายฐานลูกค้านะครับทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือการ co-brand นะครับหรือการหาพันธมิตรที่เหมาะสม อย่างในเคสที่2นะครับ จะจุดเด่นก็คือการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ารวมถึงการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งตอบโจทย์กับลูกค้าที่หลากหลาย แต่ก็ยังรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ได้นะครับแล้วก็เคสที่3เนี่ยจะเห็นว่าเป็นการค้นหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่แท้จริงในปัจจุบันของเรา แล้วก็เลือกสื่อสารไปสู่ลูกค้าที่แท้จริงของเราครับแล้วก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับเมื่อการตลาดเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของเราเปลี่ยนนะครับบริบทต่างๆในตลาดเราเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการ repositioning เนี่ยจึงเป็นเหมือนการ rethinking เป็นการคิดใหม่ทบทวนใหม่นะครับค้นหาว่าปัจจุบันเรามีอะไรที่ดีอยู่แล้ว มีอะไรที่เราต้องปรับปรุงไหมเราต้องโฟกัสไปที่จุดจุดไหนนะครับเพื่อหาตำแหน่งการยืนของแบรนด์ของเรา แล้วก็ไม่ให้แบรนด์ของเรานะถูกกลืนหายไปกับตลาดครับแล้วก็มีแนวคิดของคุณแจ็คเทานะครับนักการตลาดชื่อดังที่น่าสนใจ โดยก่อนที่จะเริ่มคิดการ repositioning แล้วเนี่ย สิ่งแรกเลยเนี่ยคุณต้องเริ่มที่การ rethinking ของเราเองก่อน เลิกยึดติดกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันวานเพราะโลกเปลี่ยนไปทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะไม่จำเป็นต้องประดิษฐ์คำพูดที่สวยงามที่ไม่เข้าใจ เพราะไอเดียที่ดีที่สุดก็คือการมองเห็นในสิ่งที่ทุกคนมองข้าม ให้เขาได้เจอ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้มองเห็นสิ่งนั้นได้ในทันทีครับและในวันนี้ครับก็มีกิจกรรมดีๆของ OKMD มาประชาสัมพันธ์กันครับในทุกวันเสาร์ที่ 2 และก็เสาร์ที่ 4 นะครับของเดือนมิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคม 2565 นี้นะครับทาง OKMD จะจัดกิจกรรมครับเชิงความรู้ในพื้นที่สวนสาธารณะเมือง หรือที่มีชื่อเรียกเล่นๆว่า Knowledge in the Park ครับณสวนเบญจกิติกรุงเทพมหานคร เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ท่ามกลางธรรมชาติ ในสวนป่ากลางกรุงครับ หากท่านผู้ชมสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ และก็แฟนเพจ OKMD ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ สามารถติดตาม OKMD Family ในตอนต่อๆไปได้ผ่านช่องทาง Facebook OKMD เว็บไซต์ www.okmd.or.th Line Official @okmd นะครับ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ